อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคกลยุทธ์ บาคาร่าให้ได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม้แรกผมขอไป แดงก่อนเลยนะครับไม้แรกนะครับขอแดงก่อนเลยนะ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ผมขอ ไม่เชิงส่วนไม่เชิงส่วนเขาไพ่นะครับแต่ผมขอแดงนะครับไม้นี้ต้องแดงนะครับ ลองดูนะครับ ใครอยากเล่นนะครับใครอยากเล่นนะครับบาคาร่านะครับ เว็บนี้นะครับแล้วลูก้านะครับลูก้าขับหนึ่งหกแปดนะครับหาเว็บนี้ของได้จริงครับ อ่า ฝากขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับโอ้โหไม้นี้บวกมาสามพันเก้านะครับโอ้โห ไม้อย่างถ้ามันแดงอย่างนี้นะครับผมว่ามันจบอยู่ที่ห้าถึงหกไม้เลยนะครับห้าถึงหกไม้เลยนะครับ ผมขอใส่แดงอีกไม้หนึ่งแล้วกันครับผมว่ามันจบอยู่ที่ประมาณห้าหกไม้นะ แต่ไม้เมื่อกี้นะครับที่จริงมันต้องออกน้ำเงินนะครับ ถ้าเขาไพ่มันให้มันออกนะผมว่าต้องน้ำเงินนะเมื่อกี้ ก็ไม่ได้เชิงว่าส่วนนะครับแต่ก็ต้องมันต้องลองนะมันต้องลองนะครับ เขาไพ่ไม่ได้ออกตลอดนะครับ ลองแดงนะครับไม้นี้นะครับ ลองดูกันนะครับใครอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับอ่า อะไรยังไง โอ้โหสี่ว่ะ ยังไงโอ้โหไม้นี้บวกนะเก้านะป๊อกเก้านะครับใครอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีนะครับ
ครอบครองก็เป็นได้แค่